สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมรถคันนี้ค่ะรุ่นขายดีเลยนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะแต่งหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะใส่ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วด้วยนะคะ เดี๋ยวหล่อขนาดไหนเดี๋ยวส้ม จะพาทุกคนไปชมกันเลยค่ะมาด้านนี้เลยสกู๊ปด้านบนนะคะใส่เป็นสกู๊ปทรงสูงค่ะตัวรถเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะหล่อๆเลยกระจังด้านหน้าใส่ทรง Ranger Raptor ค่ะทำว่า Ford นะคะทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยลูกค้าสามารถจะเลือกได้เลยนะว่าชอบสีกระจังแบบไหนนะคะใส่ข้อไฟให้เรียบร้อยนะคะไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ด้านข้างตัวรถค่ะก็จะใส่ตัวคิ้วล้อนะคะขนาดหกนิ้วเป็นแบบหมุดเงินให้หล่อๆแบบนี้ปกป้องตัวรถได้ดีมากๆเลยส่วนล้อนะคะก็ใส่เป็นล้อแม็กนะคะขนาดสิบหกนิ้วค่ะใส่ซีรีส์ยางนะคะเป็นยางสองหกห้านะคะเจ็ดสิบ อ่ะ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะเป็นแม็กสีดำนะคะยางก็เป็นยางมอนสเตอร์ค่ะด้านข้างใส่ตัวครอบแก้มข้างให้เรียบร้อยเลยเป็นครอบแก้มข้างสีดำนะคะก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะกระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะสิ่งที่ติดเพิ่มเติม ราวหลังคากันศาสตร์นะคะแล้วก็เบ้ารองมือจับค่ะสติกเกอร์ด้านข้างติดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยสามารถจะเลือกลายเลยนะคะชอบลายแบบไหนคันนี้ลูกค้าติดคำว่า Ranger แล้วก็ Wildtrak เป็นสติกเกอร์ลายโคนนะคะมันในข้างเดิมๆเลยมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะขนาดใหญ่ขึ้นลงสะดวกค่ะส่วนด้านหลังค่ะก็จะเป็นบาร์เหล็กของงาน Outlander นะคะเป็นบาร์เหล็กขายาวแบบนี้เลยแข็งแรงทนทานนะคะใช้งานได้จริงเลยนะคะลูกค้าจะบรรทุกก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะใช้งานได้ดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยนะคะนี่ค่ะด้านหลังของตัวรถนะคะก็จะมีการ ใส่ตัวไฟครอบไฟท้ายให้นะคะเป็นสีดำแล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยด้านหลังก็ติดเป็นสติกเกอร์ลายโคนลูกค้าสามารถจะเลือกลายได้นะคะมีลวดลายหลากหลายมากๆเลยเบ้ารองมือป้องกันรอยขีดข่วนนะคะก็ติดเพิ่มให้ด้วยค่ะกันชนท้ายเดิมนะคะจากโรงงานจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้อยู่แล้วสี่จุดนะคะแบบนี้ใช้งานได้จริงมีเสียงเตือนด้วยนะคะช่วงล่างของเขาก็จะเป็นระบบแหนบซ้อนสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นเชสซีชิ้นเดียวขึ้นรูปนะคะภายในนะคะก็จะหรูหรานะคะแล้วก็มีพวกระบบป้องกันการพลิกคว่ำแอร์แบ็กนะคะระบบ safety ปลอดภัยมีมากมายเลยทีเดียวค่ะท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะโปรโมชั่นราคาเริ่มต้นของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะอยากได้รถแต่งหล่อๆค่ะจดเบอร์ส้มจี๊ดไว้เลย ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครยินดีให้บริการนะคะโทรมาคุยกันได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะลากันไปด้วยภาพรถสวยๆคันนี้ค่ะ